ดราม่าเดือดกลางไอจีโตโน่หลังแตงโมตกเรือจมน้ำหายเร่งหายังไม่พบร่างจากกรณีดาราสาวแตงโม นิดาตกสปีดโบ๊ทจมหายเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระรามเจ็ดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ขณะนั่งเรือไปกับเพื่อนๆรวมหกคนรวมทั้งกระติกผู้จัดการส่วนตัวด้วยนั้นล่าสุดถึงช่วงสายวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็ยังหาร่างของดาราสาวแตงโมไม่พบขณะที่อินสตาแกรมของโตโน่ภาคินหรือโตโน่เดอะสตาร์อดีตแฟนหนุ่มโพสต์ล่าสุดเจอฤทธิ์น้องหมาที่บ้านทำลายรถเขาแล้วแต่กลับกลายเป็นว่ามีดราม่าขึ้นกลางไอจีจนได้เมื่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเรื่องของแตงโมอาทิแตงโมตกเรือแม่น้ำเจ้าพระยายังหาไม่เจอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่โน่ไปช่วยพี่โมทีคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเฮียพี่แตงโมตกแม่น้ำเจ้าพระยาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีคนตกน้ำครับไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับเป็นต้นกลายเป็นประเด็นดราม่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์โต้เถียงด้วยถ้อยคำรุนแรงเดือดหนักทำไมถึงมีคอมเมนต์กับหนุ่มโตโน่แบบนั้นอาทิตอนนี้ทีมอื่นๆคนอื่นๆก็เร่งหาอยู่นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าต้องบอกเจ้าหน้าที่ของภาครัฐสิคะโตโน่จะไปช่วยยังไงก่อนไม่ใช่ในหนังค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหมดคำจะพูดคุณก็กระโดดลงไปช่วยเลยสิคะเที่ยวบอกคนนู้นคนนี้ให้ช่วยเจ้าหน้าที่ก็มีเขาทำงานกันอยู่มาบอกแฟนเก่าเขาเพื่องงอะเอาตรรกะไหนคิดพูดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพิมพ์ออกมาเนี่ยใช้สมองหรือยังคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามาคอมเมนต์ไอจีเขาเรื่องเขาดีกว่านะคะอย่ามาทะเลาะกันในนี้เลยเขาจะรู้สึกไม่รู้สึกมันเป็นสิทธิ์ของเขาจะช่วยไม่ช่วยก็เรื่องของเขาค่ะเราไปห่วงคุณแตงโมในไอจีคุณแตงโมกันดีกว่าค่ะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ระดมกันหาสุดแรงอยู่แล้วค่ะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ